เจ้าพิริยะเทพวงศ์ถือว่าเป็นเจ้าเมืองแพร่องค์หนึ่ง เป็น เจ้าเมืองแพร่องค์ที่ห้าที่ถูกใส่ร้ายว่าอยู่ฝ่ายกบฏเงี้ยว นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ สำหรับผมแล้วน่าจะไม่จริงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูล ว่าข้อมูลที่เจ้าพิริยะเทพวงศ์เจ้าเมืองแพร่องค์ที่ห้าเจ้านายฝ่ายเหนือถูกใส่ร้ายว่าอยู่ฝ่ายกบฏเงี้ยวเป็นจริงหรือไม่ ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง ไม่รู้ว่าเท็จหรือจริง เพราะว่าผมไม่ได้ศึกษาข้อมูลแบบเจาะลึกขนาดนั้นนะครับ ก็คือ เจ้าเมืองแพร่ เจ้าพิริยะเทพวงศ์ ถูกใส่ร้ายว่าเป็นเจ้าเมืองแพร่องค์ที่ห้าของ ของแพร่ของจังหวัดแพร่ของเราที่อยู่ฝ่ายกบฏเงี้ยวที่เกิดจากพวกไทยใหญ่ ว่าอยู่ฝ่ายพวกว่าอยู่ฝ่ายพวกไทยใหญ่ที่ก่อกบฏในเมืองแพร่เรียกว่ากบฏเงี้ยวได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังต้นตอของพวกกบฏเงี้ยวกันเลยครับ กบฏเงี้ยวเนี่ยเราต้องเราต้องเล่าถึงต้นกำเนิดของพวกเขาก่อนนะครับ กบฏเงี้ยวคือชาวไทยใหญ่ที่มาจากฝั่งประเทศพม่า ในดินแดนรัฐฉานของพม่า โดยตอนนั้นเนี่ยประเทศพม่าอย่างที่ผมเคยเล่าในประวัติศาสตร์ พม่ารบอังกฤษฉบับสมบูรณ์และฉบับไม่สมบูรณ์นะครับ ว่าในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า นะครับคริสตศักราชพม่าถูกยึดครองโดยอังกฤษนะครับ ตอนนั้นเนี่ย ฝ่ายของคนในพม่าอย่างคน อย่างคน อย่างคนชาวไทยใหญ่ ที่อยู่ในประเทศพม่าทนต่อ ทนต่อการกดขี่ ข่มเหงรังแกจากอังกฤษไม่ไหว เลยอพยพมายังดินแดนของไทย และได้ทำการก่อกบฏที่เมืองฝาง แต่ก็ถูกรัฐบาลไทยปราบปรามไปได้ทุกครั้ง ตอนนั้นนะครับผม กบฏเมืองแพร่ที่มีความเสียหายต่อเมืองแพร่และประเทศไทยมากที่สุด ก็คือกบฏเมืองแพร่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า โดยตอนนั้นนะครับ นาย พามะหม่องหนุ่มนายพระ นายพระมะหม่อง หัวหน้าฝ่ายกบฏเงี้ยวนะครับผมด้วย ด้วยนายพระมะหม่อง นะครับ หัวหน้าฝ่ายกบฏเงี้ยวได้รวบรวมประชาชนฝ่ายเงี้ยวทั้งพม่าและตองสู้จำนวน สี่ร้อย คนคิดการใหญ่หวังที่จะ ทำอะไรสักอย่างก็คือก่อกบฏต่อไทยนั่นแหละ แต่สุดท้ายนะครับผม ก็บุกเข้ามาในเมืองแพร่และใส่ร้าย และใส่ร้ายเจ้าพิริยะเทพวงศ์ว่าอยู่ฝ่ายพวกเขา ก็คือพวกเงี้ยวอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ใส่ร้ายแต่ว่าเป็นคนในเมืองแพร่นั่นแหละที่ใส่ร้ายพวกเงี้ยวเออที่ใส่ร้ายเจ้าพิริยะ เทพวงศ์ว่าเป็น ที่ว่าอยู่ฝ่าย พวกเงี้ยวนะครับพวกเงี้ยวเนี่ยพวกเงี้ยวเนี่ยเริ่มทำการโจมตีสถานีตำรวจเป็นที่แรกในการยึดในการยึดอะไรนะถิ่นฐานของพวกมันนะครับโดยพวกมันเนี่ยได้ทำการโจมตีเมืองแพร่และเมืองแพร่เนี่ยก็สวามิภักดิ์ของพวกมันได้ง่ายนะครับเหตุการณ์นี้ทำให้เจ้าพิริยะเทพวงศ์เนี่ยถูกทางกรุงเทพปลดจากการเป็นเจ้าเมืองแพร่องค์ที่ห้าเจ้านายฝ่ายเหนือเป็นเพียงแค่ประชาชนชาวไทยธรรมดานะครับโดยตอนนั้นเนี่ยกบฏเงี้ยวนะครับผมก็เหิมเกริมไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยก็ถูกทาง รัชกาลที่ห้าหรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์เนี่ยได้พระราชโองการให้รัฐบาลไทยยกกองทัพไปปราบกบฏเงี้ยวจนสิ้นซากและจับคนในฝ่ายกบฏเงี้ยวมาสอบสวนและจัดการลงนั่นเองครับสวัสดีครับ